สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา อาหารเพื่อสุขภาพ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ธีรภาพปานคล้าย อาจารย์ประจำคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในปัจจุบันนะคะ อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเป็นกระแสที่กำลังค่อนข้างมาแรงมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ แล้วก็เขาจะค่อนข้างเลือกหรือให้ความสำคัญกับการรับประทานอาหารเกี่ยวกับสุขภาพเป็นอย่างมาก ซึ่งพอพูดถึงเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ ก็แบบมีอยู่หลากหลายประเภทมากเลย แต่ที่แบบได้ยินเราก็ได้ฟังกันมาหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยได้ยินก็ อาหารฟังก์ชันนะคะอาจารย์ อาหารฟังก์ชันคืออะไรคะอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ได้ครับ อาหารฟังก์ชันนะครับหรือที่เรียกว่า functional food นะครับอาหารพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่เหมือนลักษณะหน้าตาอาหารเนี่ยเหมือนอาหารปกติแต่จะมีการเพิ่มสารอาหารเข้าไปนะครับสารอาหารในที่นี้หมายความว่ามีการเพิ่มพวกวิตามินนะครับต่างๆหรือว่าเกลือแร่ต่างๆลงไปในอาหารพวกนี้เพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะครับก็คือเพื่อว่าให้ส่งเสริมสุขภาพให้ร่างกายเรามีสุขภาพที่แข็งแรงลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรค ต่างๆตามมานะครับแต่อาหาร function food หรือว่าอาหาร functional food นี้ไม่ได้ส่งผลในการรักษาโรคนะครับเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า function food หรือ functional food เนี่ยกินเพื่อรักษาโรคแต่จริงๆแล้วเนี่ยในความหมายจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้สามารถที่จะรักษาโรคได้แต่มันเนี่ยจะทำออกมาเนี่ยเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับแล้วก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพของเราเท่านั้นนะครับซึ่งถ้ายกตัวอย่างอย่างเช่นอาหารที่เป็น function food หรือว่า functional food นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีงานวิจัยหลายๆตัวออกมาอย่างเช่นพวก ผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ที่มีการเสริมพวกไฟเบอร์อย่างเช่นเสริมพวกกลุ่มของข้าวหรือธัญพืชลงไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มไฟเบอร์ให้กับอาหารและก็กินเข้าไปเนี่ยก็ไฟเบอร์จะช่วยในการระบบขับถ่ายร่างกายหรือแม้แต่กระทั่งเต้าหู้ที่มีการเสริมแคลเซียม นะครับอาจจะเคยได้ยินนมที่มีการเสริมแคลเซียมสูง
อืม ค่ะ
นะครับที่มีในผลิตภัณฑ์ออกมาขายเยอะแยะอันนี้นะครับก็จะจัดอยู่ในกลุ่มพวก function food หรือว่า functional food ที่เป็นผลิตภัณฑ์ ที่ทำออกมาเพื่อส่งเสริมสุขภาพเท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลในการรักษาโรคนะครับ
อาจารย์คะแล้วอาหาร function food เนี่ยค่ะที่อาจารย์ยกตัวอย่างเมื่อกี้อะค่ะอย่างเช่นเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มาผสมในคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยอาหารพวกฟังก์ชันเนี่ยราคาเป็นไงคะอาจารย์
ราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับสำหรับอาหารปกตินะครับมันก็จะเขาเรียกว่ามันก็จะเป็นเทรนด์ออกมาเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นเทรนด์ของอาหารเหมือนกันอย่างเช่นถ้าคนในวัยทำงานที่ใส่ใจสุขภาพนะครับอาจจะเลือกพวกอาหาร functional food พวกนี้มารับประทานเพราะว่าบางครั้งอาจจะรับประทานได้ไม่ครบตามหลักโภชนาการนะครับตามหลักอาหาร5หมู่ที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์พวกนี้แหละที่ทำออกมาเพื่อให้กับผู้บริโภคแล้วก็พวก
อืม
วัยทำงานที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเลือกอาหารมากนักก็จะเป็นตัวเลือกให้กับเขาเพื่อให้เขาเนี่ยได้ดูแลสุขภาพไปในทางหนึ่งแล้วก็อาหารพวกนี้ทำออกมาเนี่ย
อ๋อ
ซื้อง่ายแล้วก็กินง่ายนะครับแล้วก็จะเขาเรียกว่าเป็นอาหารที่ไม่ยุ่งยากในการปรุงเพราะมีคนปรุงมาให้แล้ว
อืม อ๋อก็คือสะดวกถ้าพูดถึงคนในวัยทำงานนี่ก็
นะครับ ใช่
จะค่อนข้างเลือกอาหารพวกฟังก์ชันแล้วก็
ใช่ครับ
อีกอย่างก็คือกลุ่มนี้จะต้องมีกำลังทรัพย์ในการที่จะใช้จ่ายในการซื้ออาหารพวกนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงอาหารกลุ่มของอาหารฟังก์ชันนะคะทีนี้อยากให้อาจารย์อธิบายถึงอาหารที่เรียกว่าโภชนะเภสัชภัณฑ์นะคะมันคืออะไรคะแล้วเป็นอย่างไรอาจารย์ช่วยอธิบายนิดนึงค่ะ
ได้ครับอาหารโภชนะเภสัชภัณฑ์นะครับหรือที่เรียกว่า Nutraceutical นะครับซึ่งมันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอาหารฟังก์ชันนี่แหละครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ว่ามันคืออะไรนะครับอันดับแรกเลยก็คือโภชนะเภสัชภัณฑ์หรือว่า Nutraceutical นะครับจะเป็นคำที่มีการรวมตัวกัน2คำก็คือรวมตัวจาก Nutrition หรือว่า Nutrient นะครับ Nutrition ที่แปลว่าโภชนาการ
อืม
หรือว่า Nutrient ที่แปลว่าสารอาหารนะครับ
ค่ะ
รวมตัวกับอีกศัพท์หนึ่งก็คือ Pharmaceutical นะครับหรือที่รู้กันก็คือยานั่นเอง
ค่ะ
เมื่อรวมตัวกันมันก็จะมีความหมายว่าโภชนะเภสัชภัณฑ์นะครับซึ่งอาหารกลุ่มนี้จะเป็นอาหารที่ทำออกมาเนี่ยเพื่อลดการเกิดโรคแล้วก็เพื่อส่งเสริมสุขภาพและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป้าหมายอย่างหนึ่งก็คือที่เขาทำมานะครับนั่นก็คือ ช่วยในการรักษาโรคได้ด้วย ซึ่ง ในกลุ่มนี้ทางการแพทย์ก็จะใช้ออกมาเยอะมากนะครับมีหลายผลิตภัณฑ์
อืม
ที่ผลิตออกมานะครับจะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์กลุ่มเหล่านี้จะมีการเขาเรียกว่าสกัดสารสำคัญ
ค่ะ
ใน พืชผัก นะครับผลไม้หรือแม้กระทั่งสมุนไพรออกมานะครับเพื่อทำว่าเป็นอาจจะเป็นแคปซูล
ค่ะ
นะครับหรือว่าเป็นตัว ยาชนิดต่างๆนะครับแล้วก็ใช้ในการรับประทานแล้วก็เพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาโรคนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์พวกนี้ตัวอย่างของผลิตภัณฑ์นะครับอาจจะเป็นสารสำคัญอย่างเช่นไลโคปีนที่อยู่ในมะเขือเทศถ้าเคยได้ยินกันนะครับ
อืม ค่ะ
พวก น้ำมันปลา
ค่ะ
นะครับที่สกัดออกมานะครับแล้วก็จะมีพวก วิตามินนะครับพวกโพลีฟีนอลที่อยู่ในพืชผักผลไม้ที่จะมีส่วนช่วยในการเป็นตัวอาหารที่ต้านอนุมูลอิสระเพื่อลดการเกิดโรคมะเร็งนะครับซึ่งผลิตภัณฑ์พวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์อาหาร โภชนะเภสัชภัณฑ์นะครับหรือว่า Nutraceutical นั่นเองนะครับ
พอฟังอาจารย์เราก็เลยนึกภาพตามนะคะว่าอาหารโภชนะเภสัชภัณฑ์ก็คือพูดง่ายๆคือลักษณะก็คือเป็นยาใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ได้กล่าวมันจะไม่ได้หมายถึงยาครับ
คือหมายถึงว่าลักษณะของอาหารนะคะจะเป็นลักษณะเป็นแคปซูลเป็นคล้ายๆจะในลักษณะคล้ายๆยาเหมือนอาหารเสริมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเหมือนอาหารเสริม นะครับซึ่งก็จะมีลักษณะ คล้ายๆอาหารเสริมนี่แหละครับแต่ว่าอาจจะมีเขาเรียกว่า ตัวผลิตภัณฑ์นะครับคนละแบบกันกับอาหารเสริมนะครับ
อืม ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับอาหารฟังก์ชันโภชนะเภสัชภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์ธีรภาพปานคล้ายเป็นอย่างยิ่งค่ะที่ได้เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ